เรื่องนี้เป็นภาพจริง ไม่ได้ถ่ายทำคนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริง ๆ ไม่ใช่ตัวแสดง
ลุกฆ่ากินเรือเนี่ย จัดไปก่อน1เข็ม
เอา เม็ดกิน อะไรวะเนี่ย
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่มาดูช่องหมากรุกไทยฆราวาสผู้ใฝ่รู้นะครับคลิปนี้คุณก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยกับฆราวาสผู้ใฝ่รู้นะครับคลิปนี้เราจะมาเล่นหมากรุกออนไลน์กันในแอป Thai Chess Duel นะ เดี๋ยวไปกดจับคู่เลยเอาเป็นสัก10 นาทีนะครับ พูดนี่ถ้ากดเจอเลยนี่เร็วมากเลยนะ สั่งสอนด้วยครับ ครับนี่คือครับจริงๆนะครับอันนี้ครับจริงๆเลยนะ1,500นะครับ แพ้12ทีก็ถือว่า win rate ใช้ได้นะ นี่ก็เป็น ID ใหม่นะครับที่ผมเล่นนะ 1,700 กว่าแล้ว นี่เขาเดินม้าโยงขวาเป็น pattern ตามแบบฉบับ หมากรุกไทยฆราวาสผู้ใฝ่รู้เลยนะเนี่ย สั่งสอนด้วยครับเกรงว่าจะโดนสอนนะครับ ไม่ไหวนะครับอย่างนี้ เดินเป็นทรงเลยนะครับ ยากแล้วครับเกมนี้ เขาจะเดินขุนนอกนะเพราะว่าเขาโคนมาเทียมเม็ดละเฮ้ยเขากินก่อนวะ กินจังหวะนี้ด้วยเหตุผลกลใด เดี๋ยวรอดูกันนะครับว่าเขากินเพื่ออะไรนะ เขาทำไปเพื่ออะไรเขาทำไปทำไมเขาทำไปเพื่ออะไรอะ เราเล่นเป็น เบี้ยเสยข้างนะ <laughs> เบี้ยคู่ริมนะ เฮ้ยเขาไม่ยอมแก้เบี้ยคู่ริมผมด้วยปะ นี่มันเกินไปแล้วนะเนี่ย ทิมไล่ม้าแม่ม ทิมไล่ม้าจังหวะนี้เจ็บนะ เจ็บม้าต้องเตลิดเปิดเปิงขุนก็มายืนในตำแหน่งโซนอันตรายด้วย จังหวะนี้อย่างไร เอาเรือมาเล่นเลยดีกว่าเนาะมันเดินม้าตากใบได้นะเนี่ย แต่เสี่ยงดวงดูกันใครมันจะมาเดินม้าตากบงตากใบแถวนี้นะ ถ้าเดินนี่ก็ฮาแล้วถ้าเดินมาจริงนะผมฮามากเลยนะเนี่ย ม้าตากใบคือตัวเบี้ยที่มา คอควายสี่มันเป็นหมากโบราณนะมันไม่ค่อยมีใครเล่นแล้ว แต่ก็รู้เดี๋ยวรู้เรื่องเอ้าไม่เล่น โอเคเขาไม่เล่นนะ ผมเล่นเป็นอันนี้แล้วกันให้เขาทิ่มเม็ดโพงกระรอกเข้ามานะ เขาน่าจะเส้นเบี้ยเข้ามาเป็นเบี้ยสูงแล้วผมก็เอาเม็ดกินสอง แล้วเขาก็เอาเม็ดสไลด์ลงมานะ นี่ก็เป็นทรงปกติเฮ้ยเขาไม่เล่นว่ะ ตอนแรกก็เหมือนขึ้นหมากดีนะตอนนี้เอาไปเอามาผมว่ามันแหม่งๆอะ โอ้โหมันตัดหนทางการบุกของผมไปซะละตัวนี้กินแล้วกันนะตามสเต็ป สุดท้ายก็นอนเจ็บยังมีสไตล์ เดี๋ยวก็ปรับโคนตัวด้านซ้ายมือลงมาใช้ เป็นทรงปกตินะใครๆก็เล่นกันแบบนี้ ไป เขาเหมือนเขาเดินไม่ดีนะแต่เอาไปเอามาคุณสังเกตเห็นไหมว่าเกมก็ตึงนะบุกไม่ได้นะครับอย่างเงี้ย ฝั่งตรงข้ามน่าจะเป็นคนที่เดินหมากแล้วแบบเป็นสายคิดอะไม่ใช่สายทรงหมากนะถ้าตรงนี้เนี่ยผมที่เบี้ยสูงไปอีกตัวหนึ่งนี่ไม่ต้องเล่นแล้วนะเล่นกันยันเช้าอะ ผมต้องให้เขาแบบมามีแต้มกงแต้มกินอะไรบ้างอะ เขาน่าจะโยกมานะ โยกมามาขวามือม้าตัวล่างอะเฮ้ยไม่โยกด้วย กินเลยเป็นผมโยกมานะ เพื่อความสบายใจเอาต่อเรือก่อนแล้วกันนะ เกมนี้นี่ตั้งใจจะมาเล่นชิวๆเนี่ยเกมตึงอีกแล้วถ้าเขาเม็ดยัดลงมานี่เอาโคนกินสองไปเลยนะ สบายนะครับจังหวะนี้ถ้าเกิดว่าเดินอย่างนั้นจริงๆนะ คือถ้าเราได้กินแบบนั้นนะมันจะทำให้หมากเราแน่นมากถ้าจะเดินกันขนาดนี้นะครับยากแล้วครับ <sighs> ผมต้องมาเจออะไรอย่างนี้ยามดึกกันเนี่ยจะบุกยังไงวะเนี่ยอย่าบอกว่าต้องสู้กันอย่างเป็นหยดสุดท้ายแบบตาเมื่อกี้เนี่ย <sighs> กินปั๊บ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  ก็อยากส่งมาอีกตัวนะแต่ดูมันไม่มีความหมายดูมันไร้สาระ ตรงนี้เราส่งเราได้แท่นหมากแล้วตรงนี้ไม่ต้องกลัวนะริมกระดานเราได้จุดบุกละเดี๋ยวก่อน ขอวนม้าดีๆก่อนผมรู้สึกว่าตอนนี้ม้าในกระดานเป็นปัญหา ม้าตัวซ้ายล่างม้าตัวงองูสองเป็นปัญหามากๆใช้ไม่ได้ถูกที่ถูกเวลาเฮ้ยจังหวะนี้เราอย่างนี้ได้นี่ ม้าไปเกาะก่อน ผมเรียนมาจากอาจารย์ผมนะถ้าเจอจังหวะแบบนี้ให้ไปเกาะตัวหมากก่อนนะครับเพื่อจะกินนะ เอาเรือมาเล่นเลยดีกว่านะครับจังหวะนี้เขาน่าเดินพลาดมาหันนะเหมือนเขา ใจร้อนเกินไปแล้วเขาใจเย็นแล้วเขาเดินวนหมากดีๆอ่ะผมว่าผมบุกไม่ได้นะผมบุกเข้ายากนะถ้าแบบนี้เนี่ยเอาม้ากินจะเป็นการตอกย้ำอะไรบางอย่างไหมเนี่ย ม้ากินไปเลยนะผมว่าสวยจังหวะนี้แจ่มเลย เตรียมแบบลุกคาดกินเรืออะไรเงี้ย
ว้าว
เฮ้ยอันนี้ผมว่าเขาพลาดแล้วนะ
เรื่องนี้เป็นภาพจริง ไม่ได้ถ่ายทำคนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆ ไม่ใช่ตัวแสดง
ลุกคาดกินเรือเนี่ย จัดไปก่อน1เข็ม ลุกตุ้ม
เอา เม็ดกิน อะไรวะเนี่ย
อย่างนี้ก็ได้เหรอโอ้ยอย่างนี้ก็แพ้ดิ เอาอะไรไปสู้มันวะเนี่ย <laughs> โอ้ยแย่อะเฮ้ยฆราวาสผู้ใฝ่รู้เดินงี้เลยเหรอ <laughs> เฮ้ยนี่มันเกินไปมั้ง ต่อมาให้ตัวนึงเลยเหรอโอ้เกมที่ตึงขนาดนี้ ตาตื่นเลยเนี่ย นี่ก็ดึกแล้วเนี่ย แต่ตานี่แบบตื่นแล้วตอนนี้แบบเฮ้ย ได้เหรอวะอะไร เฮ้ย ไม่ได้ก็ต้องได้แล้วต่อม้าไปตัวหนึ่งนะ เขาโดดม้าเข้ามานะ เขาน่าจะโดดม้าเข้ามาที่ตา เฉาชิงเฮ้ยมีโดดด้วย บุกยากบุกลำบากไปหมดเลยนะ สู้ก่อนแล้วกันนะเผื่อเกมมันเผ็ดเผื่อเกมจะพลิกได้ ได้ก็บ้าละ <laughs> ถ้าฝีมือมันต่างกันเยอะมันก็แบบ มันก็สู้ได้ใช่ไหมแต่ถ้าอย่างเงี้ยผมว่า มันต่างกันไม่มากนะกินเสร็จก็ได้แค่ลุกทีนึงไม่มีประโยชน์อะไรเลย กินแล้วกัน เกมนี้เราจะผ่านวิกฤตตรงนี้ไปได้ไงวะเนี่ย นี่มันวิกฤตสุดๆไปเลยเนี่ยเรือมาเกาะตรงนี้ โอ้ยโคตรวิกฤต เฮ้ยเมื่อกี้มองไม่เห็นจริงนะเนี่ยแบบเฮ้ย ม้ากินตุ้มไปทีนึงบ้าไปแล้วโอ้ยมันหมดตัวหมากสู้เลยเนี่ย ต่อแรกก็ไม่ได้แรกเสร็จมันเข้ามา อ๋อกินนะครับโอ้เกมนี้มันพลิกไม่ได้ว่ะ หลายๆเกมเราพลิกได้นะแต่เกมนี้พลิกไม่ได้พลิกไม่ได้ นี่เป็นการแพ้ครั้งแรกเลยเนี่ยโอ้นี่มันสุดยอดเลยนะ มองไม่เห็นจริงจังอะเนี่ย โอ้ มันก็มีอยู่เกมหนึ่งนะที่เล่นยังไม่ได้เอาลงมั้งแล้วก็เล่นอย่างเงี้ยแล้วก็ อยู่ๆ ก็เดินหมาก ผิดอย่างเงี้ย แต่นั่นพลิกได้ไงนี่พลิกไม่ได้ ให้มันเอาเรือมากดแล้วก็ค่อยเอาหุ่นขึ้น นี่คือแผนที่คิดไว้ น่าจะพอรักษาชีวิตไปได้บ้าง นิดไม่มากก็น้อย ค่อยๆไปเนาะ ไม่ไหววะมายำขนาดนี้ตายเถอะ กินนะก็กินจ้า นี่มันคอมโบมาลุกเลยนี่หว่าโอ้โห เฮ้ยเมื่อกี้เขามาลุกนี่ได้กินมาผมฟรีเนี่ย ต้องขยับหนีอยู่ดีแล้วเขาก็มาลุกแล้วม้าผมก็ฟรี แล้วก็โดนเรือลุกตุ้ม เละ กินโคนอีก จบเลย ยอมเถอะเล่นขนาดนี้ ม้าฟรีไปตัวหนึ่ง ไม่กอด ตาตื่นเลยไม่กอด ยอม ผมไม่น่าด้านเดินต่อ มันไม่น่าจะพลิกได้ละขนาดนี้ ยกเว้นแต่คู่ต่อสู้โยน
เอา เม็ดกิน อะไรวะเนี่ย
โอเคครับก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องหมากรุกไทยฆราวาสผู้ใฝ่รู้กันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ